สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ Robot Cleaner นะครับผมหรือหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับจากทาง T สาม ครับ หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมใช้งานง่ายๆนะครับเพียงเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า T สาม Smart นะครับผมมีถังขนาดใหญ่นะครับขนาด หกร้อยมิลลิลิตรนะครับสามารถเก็บดักจับฝุ่นได้เยอะเลยนะครับผมขั้นตอนง่ายๆนะครับเพียงการบีบลงไปนะครับผมและดึงออกมานะครับก็จะมีด้านในจะมีกรองอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เปิดกรองออกมานะครับจะมีฟิลเตอร์ให้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมในการปัดฝุ่นนะครับขั้นตอนในการถอดประกอบก็ง่ายๆนะครับผมคุณผู้หญิงคนเดียวก็สามารถทำได้นะครับหลังจากนั้นก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับผมด้านล่างจะมีใบพัดอยู่สองอันนะครับผมด้านหน้านะครับและตรงกลางก็จะมีแปรงปัดอีกหนึ่งอันนะครับผม ภายในกล่องนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวฟิลเตอร์แปรงปัดมาให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับผมให้ทำการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า T สาม Smart นะครับอย่าลืมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดศูนย์ แล้วก็เปิดบลูทูธกับ จี พี เอส ให้เรียบร้อยนะครับผมไปที่ในส่วนของตัว Add Device นะครับผมเพิ่มอุปกรณ์นะครับแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ตัวทำความสะอาดนะครับผม ดังนั้นกดติดตั้งนะครับด้านในนะครับผมจะมีการกด Start ในการทำความสะอาดนะครับแล้วข้างบนจะเป็นการบังคับทิศทางมีโหมดให้เลือกทั้งหมดสี่แบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Random ตรงกลางหรือว่าล็อกขอบนะครับหรือวนออกไปเรื่อยๆนะครับผมในการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับผมชาร์จสี่ชั่วโมงครับสามารถใช้งานได้หนึ่งร้อยนาทีนะครับผมมากับแบตเตอรี่ขนาด สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์เมื่อตัวหุ่นทำงานไปสักพักนะครับผมรู้สึกว่าแบตจะหมดเนี่ยตัวเขาก็จะกลับไปชาร์จอัตโนมัติครับตรงฟังก์ชันด้านขวาสุดนะครับผมมีให้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับผมเปลี่ยนแปรงปัดนะครับหรือว่าจะตั้งในส่วนของตัวเวลานะครับผมการทำความสะอาดเนี่ยตั้งเปิดตั้งปิดได้เลยนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็มีการแจ้งเตือนด้วยนะครับต่อมานะครับผมจะเป็นการปรับการทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแรงสุดนะครับหรือเบาหรือว่าออโต้เนี่ยอันนี้เราก็สามารถเซตได้เหมือนกันแล้วก็สามารถค้นหาในส่วนของตัวหุ่นยนต์ได้ด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับหุ่นยนต์ทำความสะอาดนะครับผมนึกถึงหุ่นยนต์ทำความสะอาดนึกถึง T สาม Smart ครับ